นะคะในแคมเปญนี้ต่อ
ครับ ครับผม
นะคะเขาบอกว่าแคมเปญนี้นะคะเป็นการเล่าเรื่องเหมือนที่คุณบอยบอกว่าประทับใจแบบนี้ก็สามารถที่จะเล่าเรื่องราวนะคะผ่านคลิปผ่านเสียงนะคะอย่างที่ผู้บริหารของเราบอกเช่นเดียวกันนะคะอยากทราบว่านะคะคุณบอยคงจะต้องรู้วิธีการส่งนะคะเพราะว่าเห็นบอกว่ามีคลิปนี้นะคะที่เราได้ฝากไว้แล้วเรียบร้อยหลายๆคนนะคะในซูนี่ก็อาจจะได้เข้าไปดูแล้วเช่นเดียวกันนะคะก็เลยอยากจะทราบว่าคุณบอยเนี่ยนะคะได้เขียนความประทับใจแล้วก็บอกเล่าตรงนั้นเนี่ยมีวิธีการเขียนหรือว่าใช้การเขียนยังไงบ้างเออ
อือฮึ ครับ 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 อ่ะแน่นอน ครับ ครับผม ได้ครับ มาตามบอยมาเลยดีกว่านะครับเชิญเชิญฝั่งไหนดีไหมครับฝั่งนี้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับครับ
นี่ อ่ะได้ค่ะ อยู่ด้านนี้แล้วกันนะคะ
ครับที่ซ้อมมันอยู่ฝั่งนี้กลัวผิด
โอเค
<laughs> เออ
จัดให้ค่ะจัดให
ครับ
้
พูดถึงคลิปก่อนเลยนะจริงๆแล้วมันมีคลิปเยอะมาก
ค่ะ ใช่
เป็นคลิปแบบเยอะมากจริงๆ
คลิปอะไรคะคลิปความลับหรือว่าคลิป
เป็น คลิปความประทับใจครับ
อะไรของความประทับใจ
นะฮะก็เอ่อก็เอามาฝากกันใช่ครับอันนี้
นะคะ ก็เลยอยากจะแชร์ให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยใช่ไหมคะ
ได้ได้ทำกันด้วยนะครับ
เริ่มต้นก่อนเลยนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะฝากความประทับใจนะคะ
ครับ
ในเว็บของเราเหมือนกันนะคะซึ่งเหมือนการสร้างบล็อกของตัวเองนะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปโหวตให้ด้วยนะคะซึ่งคุณบอยก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันแล้วตอนที่ทำเนี่ยยากไหมคะ
ครับผม ครับผมครับ ใช่แล้วครับ ครับ ไม่ยากครับง่ายมากๆเลยครับก็ก่อนอื่นเราต้องมีคลิปของเราเองก่อนที่ที่เราจะถ่ายตัวเราแล้วก็เล่าเรื่องราวประทับใจของเรานะครับว่าเรามีอะไรบ้างโอ้โหเยอะแยะมากมายในโลกนี้นะครับอะไรก็ได้ที่คิดว่าตัวเองประทับใจ
ใช่ ของเรา อืม อ่านะคะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นประทับใจในแบบไหนนะครับก็เอามาแชร์กันได้นะครับ
ค่ะ พอมีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
วิธีการง่ายๆเลยครับผมก็นี่ฮะเข้าไปที่
อืม หน้าจอนะคะจะอยู่ด้านบน นี้เห็นเหมือน
true money dot
กัน
true life dot com นะครับผมก็เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีตรงที่ใส่ให้ใส่
ค่ะใช่แล้ว
username นะครับแล้วก็ password นะครับตรงนี้ถ้า
ค่ะ ก็เจอหน้าจอนี้หน้าจอแรกเลย
แน่นอนที่สุดครับถ้าใครมี
ค่ะ
username อยู่แล้วก็ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ล็อกอินได้เลยแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยสมัครได้ครับที่
ใช่แต่ถ้ายังไม่มีล่ะคะ
register นะครับ
ก็กดที่ register เลยใช่ไหมคะ
ครับผมก็เข้าไปเลยนะครับ
หลังจากที่เราเข้าไปได้แล้วได้ล็อกอินแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
ปึ้งนี่ นี่ นี่นี่หน้าตาอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ที่เราอยู่นะครับแล้วก็สมัครได้เลยอะไรได้เลย
ค่ะ ก็คือใส่รายละเอียดของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นชื่อเป็น
ครับผม
password อะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ทำการ
ใช่แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เข้าไปได้ตรงนี้
submit นะคะ
submit ได้เลยครับผมปึ้งอ่ามาเป็นหน้านี้
นี่ก็จะเป็นหน้าตานี้พอมาถึงหน้าตานี้เนี่ยนะคะเราก็
ถูกต้องที่สุด ไปที่วิดีโอครับเห็นไหมครับแล้วเราก็เห็นใส่ว่าเพิ่มวิดีโอ
ค่ะ เพิ่ม อืม
นะฮะเพื่อที่เราจะเอาคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไปแล้วเนี่ยเอามาไว้ในนี้
ค่ะ
นะครับพอกดเพิ่มวิดีโอเข้าไปปุ๊บปังนี่
ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เหรอคะ
หน้านี้เลยนะครับนี่เลยครับ
อ๋อนี่คือเขาก็สามารถที่จะตั้งชื่อเรื่องของตัวเอง
ใช่ครับ หัวเรื่องชื่อว่าอะไร
อืม
นะครับก็ใส่เข้ามาไว้หัวเรื่องชื่ออะไรนะครับก็ตั้ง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 มานะครับแล้วก็เข้าเข้าไปที่อัปโหลดวิดีโอและไฟล์นะครับแล้วก็เราเลือกที่เราเซฟไว้ในเครื่องคอมแล้วนะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ browse ไว้นะคะ
ใส่ลงไปตรงนี้
คือในนี้นี่ก็มีไฟล์ของคุณบอยอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนที่สุดเลยครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะคลิกตรงนี้นิดหนึ่งครับนี่ครับ
ค่ะ เลือกเป็นเป็นถูกนะคะนี่
ปึ๊บ นี่ต้องเป็นคลิกถูกไว้ว่า เล่าเล่าเรื่องดีมีสิทธิ์ดังนะครับนะตรงนี้นั่นเองครับ
ค่ะ เป็นการเริ่มกิจกรรมของเรานั่นเองนะคะ
แล้วมากดคำว่าเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ตึง
หลังจากนั้นก็จะเป็น
หน้านี้เลย
นี่แอบเห็นแล้วรูปมันลอยขึ้นแล้ว
เน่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 
มีหน้าปกด้วยนะคะ
เราจำลองไว้เราจำลองไว้เราจำลองไว้ว่าว่าว่าเราโหลดเรียบร้อยแล้วมันก็เลยใช้เวลาเร็วหน่อย
ค่ะ อ๋อนะคะก็คือว่าพอโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอัปโหลดแล้วเนี่ยนะคะก็จะ
นะครับครับครับผม ครับผม โหลดไม่นานครับครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ต
ค่ะ
True นี่แบบเร็วมากครับเร็วมากครับ
รวดเร็วมากแหม นะคะช่วยขายของด้วย
เอาเอา เอาเอาให้ครบวงจรนะครับ
นะคะเอาให้ครบนะคะเพราะเราเป็น True Convergence นะคะ
เขามีหลาย product ครับ ครับ
โอเคนะคะ
ครับผมก็เข้าไปตรงนี้
แล้วต่อไปพอหน้านี้แล้ว
แล้วก็แชร์แล้วก็อ่า
อยากจะเข้าไปดู
ครับผมนี่
ว่า คุณบอยนี้ได้ฝากความประทับใจอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นหน้าตา
ครับ ก็เข้าตรงนี้นะครับนี่
อย่างนี้นั่นเอง
นั่นเองครับผมแล้วก็นี่เลยครับกดเพลงอยากฟังไหมครับ
แล้วก็ ฟังฟัง
อยากฟังไหมครับ โอ้ท่าทางจะไม่ค่อยอยากเลย
อย่าง
เงียบกริบเลย
เงียบเงียบฟังอยู่ไหมคะ
ครับครับไม่อยากก็จะว่าต้องเปิดแล้วล่ะครับ
ผมจะนึกถึงเพลงเพลงนี้ครับ
อะไรครับ
เก็บมันเอาไว้ ฝังลงในใจเพื่อจดจำความอบอุ่น เก็บมันเอาไว้ บันทึกทุกนาทีที่ผ่านไป ให้ยังคงอยู่ เมื่อเวลาที่สองเราจากกันไป นั้น อยากให้เธอยังรู้สึกว่ามีฉัน ใกล้ๆเธอ เป็นเพลงที่ทำให้บอยมีความทรงจำดีๆอีกหนึ่งเพลงครับ
อื
อ่า ขอบคุณครับเพลงโปรดผมด้วย
ม แม่ นะก็หลายๆคนก็สามารถที่จะฝากเพลงเพราะๆแบบนี้นะคะว่าทำไมเราถึงประทับใจแบบนี้ได้เหมือนกัน
ครับ แน่นอนแน่นอน ครับผมพอเสร็จปุ๊บแล้วนะครับ
ค่ะ
โหวต วิธีการโหวตเลยง่ายๆนะครับเห็นไหมฮะนะฮะที่เขาบอกนะครับ
โหวต โหวตตรงไหนคะดูแบบ
โหวตผ่านเว็บครับผม
หลังจากที่ได้คลิปของตัวเองเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ
ครับผมนี่ตรงนี้เลยง่ายๆฮะคลิกผ่านโหวตนะครับผม
อ๋อ คลิกผ่านโหวตก็จะได้หนึ่งโหวตแล้ว
ใช่ครับผมง่ายๆเลย หนึ่งโหวตแล้วนะฮะหรือว่าจะผ่าน
นะคะ
เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับแต่ครั้งแต่เสียเงินนะจะเสียเงิน
ถ้า เอสเอ็ม เอสเออ ใช่นะคะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวแบบโหวตไม่เป็นข้างในแต่ว่าส่งเอส
นะครับผม ได้ห้าโหวตด้วย
เอ็ม เอส ได
ได้ห้าโห้วตครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมคะทำยังไงบ้างคะถ้าส่งเอส
ก็นะฮะพิมพ์
เอ็ม เอส
V เว้นวรรค เอ่อ
ตามโค้ดนั้นเลยโค้ดที่ขึ้นอยู่กับภาพใช่ไหมคะ
ตามโค้ดเลยนะครับแล้วก็ส่งไปที่ สี่เจ็ดหกสี่ห้าห้าห้า นะครับผม
โอ้โห
ในนี้ของเรื่องของการโหวตโหวตคลิปวิดีโอนะครับผมมีอีกทางหนึ่งถ้าใครแบบ
ค่ะ ค่ะ
ทำคอมไม่เป็นหรือว่าไม่รู้จะทำ
อ้าว ไม่ไม่ถนัดทำคลิปอ่า
อ่าไม่ไม่ไม่ถนัดทำคลิปนะฮะก็มีอีกทางหนึ่งคือทางทางส่งภาพมาที่เอส
ค่ะ
เอ็ม เอส หรือว่า เอ็ม เอ็มเอส
ค่ะ
นั่นเองนะครับวิธีง่ายๆเลยเอาเลยไหมเอาเลยไหม
ค่ะ เอาเลยอยากได้อยากได้อยากได้
นี่นี่นี่ลองดูลองดู
อยากรู้ว่าภาพไหนนะคะที่ประทับใจนะคะแล้วก็คุณบอยอยากจะส่งขึ้นไปนะคะโดยผ่าน
ลองดูครับ ครับผมนี่นะครับก็ ครับ
เอ็ม เอส ใช่ไหมคะ
ครับผมโดยการที่เราก็เริ่มเลยเริ่มต้นที่อยากจะถ่ายอะไรนะครับเอาเป็นว่าผมถ่ายบรรยากาศงานดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะประทับใจ
ครับถ่ายท่านผู้บริหารนะครับเพราะว่าจะได้โหวตเยอะๆนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ครับ นะฮะครับผม
นะคะ
เผื่อท่านจะได้ดังๆนะครับได้เงินรางวัลด้วย
อ่า ถูกต้องนะคะ
โอเคแล้วก็กดขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งไปที่หมายเลข
ค่ะ
ดึง เอ็ม เอ็ม เอส นะครับ
ค่ะ
ส่งไปที่หมายเลข
อืม
สี่ สี่อะไรนะครับ สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก สี่ห้าห้าห้า
สี่ไม่ฮะถ้า เอ็ม เอ็ม เอส มันอะไรนะ
อ๋ออันนี้โหวต
สี่หกหกหก
สี่หกหกอืม
สี่เจ็ดหก สี่หกหกหกนะครับผมนี่
หกหก โอเค
แล้วก็มาพิมพ์ตรงข้อความพิมพ์ทีนะครับ
เสร็จปุ๊บก็
เว้นวรรคนะครับแล้วก็ตามด้วยข้อความหรือว่าหัวเรื่องประทับใจแล้วก็ส่งมา
ใช่ คุณบอยจะพิมพ์ว่า
ผมพิมพ์ว่าจุดๆๆแล้วกัน
<laughs> ไม่มีคำบรรยาย
ไม่มีคำบรรยายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
นะ
ครับก็คิดเอาเองนะครับอันนี้แล้วก็กดเซ็นได้เลยครับ
ค่ะ ใช่ ก็ส่งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะไปขึ้นที่หน้าจอคือเป็นหน้าเว็บนะคะ
นี่ จะขึ้นที่หน้าจอเลย ครับผม
ของ true money dot true rise dot com นั่นเอง
ครับผมอ่า
นะคะก็จะเป็นหน้าจอ
ไปยังไปยังไปยัง
แรกอ่า
นี่นี่เลย
หน้าจอนี้นะคะลงมานิดนึงก็จะขึ้นแบบบนนี้
นะครับลงมาข้างล่างนะครับภาพถ่ายเห็นไหมครับ
นี่ก็คือสามารถส่งได้หลายแบบก็คือทั้งคลิปวิดีโอภาพถ่ายข้อความแล้วก็เสียงนั่นเองนะคะโอ้ง่ายจังเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับแล้ววิธี ง่ายนะฮะก็เนี่ยใครจะโหวตก็มาโหวตผ่านทางนี้ได้เลยคลิกเข้าไปที่ภาพนะฮะสักพักมันจะขึ้นนะ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าใครที่โหวตนี่นะคะก็จะได้โค้ดพิเศษด้วยนะคะซึ่งโค้ดพิเศษเนี่ยสามารถที่จะนำไปสมัครเป็นบัตรสมาชิกของ
รอสักครู่ ครับ
ซี พี Fresh Mart ได้ฟรีด้วยนะคะเอาไปเป็นส่วนลดนะคะในการซื้อสินค้าอีกมากมายนะคะซึ่งวันนี้เราก็มีเคาน์เตอร์ของ
อืม
ซี พี Fresh Mart อยู่ทางด้านหลังด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ใครที่โหวตปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะสมัครได้เลยแล้วก็ไปซื้อสินค้านะคะจากซี
ครับครับ ครับ
พี Fresh Mart ทางด้านนู้นกันได้เลยเนี่ยนะคะก็
ครับ ครับผมครับผม
เรียกได้ว่านะคะวันนี้เนี่ยหลายๆคนคงอยากจะส่งกันบ้างแล้วแหละ
ครับ
นะคะแล้วก็ต้องบอกว่านะคะว่าคุณบอย
ครับ
นะคะเดี๋ยวเราให้เชิญชวนนิดนึงละกันนะคะว่าใครที่อยากจะร่วมโครงการนี้เนี่ยนะคะคุณจะสนุกยังไงบ้างคุณจะร่วมแชร์ประสบการณ์ได้ยังไงบ้างคะเชิญเลยค่ะ
ครับ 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 ก็เอาเป็นว่าเหมือนเหมือนเรามาคุยกับเพื่อนนะหรือว่าเรามีอะไรอยากจะมาบอกเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังกันกับเรื่องราวดีๆของเราในในตัวเราเองนะครับที่เราไปเจอมาก็อยากจะเชิญชวนครับก็ทำกิจกรรมสนุกๆนี้นะครับก็มาเล่าเรื่องราวของตัวเองกันและที่สำคัญนะครับสำหรับ
ค่ะ
การที่มาเล่าเรื่องราวเนี่ยเล่าครั้งนี้อาจจะมีเงินรางวัลให้ด้วยนะครับก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงใจทำให้อยากให้เล่ามากขึ้นสำหรับคนที่ชอบเมาส์อยู่แล้วหรือว่า <laughs> หรือว่าเมาส์กับเพื่อนอยู่แล้วไม่ได้ตังค์นะฮะแต่มาเมาส์ทางนี้ประสบการณ์ดีๆได้เงินด้วยนะครับแล้วมีสิทธิ์ดังด้วยและที่สำคัญสำหรับคนที่โหวตโหวตนะครับสำหรับคนที่โหวตเนี่ยมีโอกาสได้มาร่วม Meet and Greet กับพวกเราด้วยก็มีศิลปินเป็นผมนะครับมีโบมีตุ้ยมีซานินะครับและยังมีอีกหลายๆคนนะครับต้องรอติดตามจะมีพระแพงด้วยนะครับแล้วก็เห็นบอกมีกายด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ มีมีมีพระแพงนะคะ ใช่ค่ะก็มีอีกหลายๆคนเลยนะคะก็วงร็อกนะคะที่มาสร้างความมันกันด้วย
ใช่ครับก็ แน่นอนที่สุด ครับผม ครับครับนะฮะก็
นะคะก็มาร่วมสนุกได้
ได้ทั้งคนเล่าเรื่อง
วิขึ้นแล้วว่า
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยฮะก็จะเป็นเมื่อกี้ที่ผมถ่ายนะครับ
จุดจุดจุดจริงๆนะคะ
จุดจุดจุดจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็บรรยายเอาเองนะครับว่าเป็นยังไงนะครับใช่นะครับก็ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะก็เริ่มสนุกกันได้เลย
ก็อยากให้ทุกคนร่วมสนุกกันสนุกแน่ๆครับ
ใช่แล้วนะคะก็นอกจากสนุกวันนี้เนี่ยนะคะวันที่สิบเจ็ดนะคะกรกฎาคมเราก็ไปร่วมสนุกความมันกับคุณบอยได้อีกนะคะแล้วก็มีแบบส่วนลดยอดใช่
ครับผมกับคอนเสิร์ตใช่ไหม ใช่ครับ
นะคะในช่วงนี้นะคะก็ขอบคุณคุณบอยมากเลยนะคะมา
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
ร้องเพลงเพราะๆนะคะให้เราฟังแล้วก็มาพร้อมกับนะคะคลิปวิดีโอที่หลายๆคนนะคะอาจจะเข้าไปโหวตนะคะหลังจากนี้นะคะซึ่งในช่วงนี้ค่ะนะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญนะคะผู้บริหารนะคะทั้งจาก